นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ยางเรเดียมคืออะไร ยางเรเดียมเป็นยางที่โรงงานผลิตทำออกมาให้มีโครงสร้างของยาง โดยโครงสร้างภายในจะสานออกมาเป็นใยตาสารไขว้กัน โดยในยุคแรกๆของยางเรเดียม เพื่อให้เกิดความแข็งแรงก็จะมีการเสริมใยเหล็กเข้าไปที่ตัวยาง เพื่อเน้นให้มีความทนทานมากที่สุด และในบางครั้งก็ยังใส่ยางในเข้าไปด้วย ซึ่งก็ต้องคอยลุ้นกันว่ายางในมันจะระเบิดเมื่อไหร่ ถ้าในความเร็วต่ำก็อาจจะแค่ตกใจ แต่ถ้าในความเร็วสูงก็ควรหาผ้าดีๆเอาไว้คุ้มภัยเวลามันเสียหลักลงข้างทาง แต่ที่พูดมานั้นเป็นยางเรเดียมยุคแรกๆ แต่ในปัจจุบันยางเรเดียมไม่ได้มียางในหรือเสริมใยเหล็กอีกแล้ว แต่จะเน้นการผลิตเนื้อยางให้มีความทนทานมากขึ้น ซึ่งอย่างที่บอกเอาไว้ว่ายางเรเดียมจะยังมีโครงยางขึ้นรูปและเนื้อยางก็จะทำออกมาเพื่อใช้ขับขี่บนท้องถนนเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเนื้อยางจะต้องออกแบบให้วิ่งบนถนนแห้ง ยางมะตอย และแอสฟัลต์คอนกรีต แถมยังจำเป็นที่จะต้องลุยฝ่าน้ำ เจิงนองได้ดี รวมทั้งในบางโอกาสที่ต้องลุยผ่าโคลนยามฝนตกใหม่ๆได้ด้วย แต่ถ้าเป็นลักษณะยางแข่งขันจะแบ่งประเภทในการใช้งานอย่างชัดเจน เอาไว้ตรงนี้เดี๋ยวจะไปพูดในส่วนของยางแข่งขัน ซึ่งตามคุณสมบัติของยางเรเดียมนั้น จะต้องมีการสึกหรอไม่สูงจนเกินไป พอรถใช้งานจะมามัวเปลี่ยนยางสามเดือนทีก็ไม่ไหว ฉะนั้นตามความเป็นจริงก็ต้องบอกว่าเนื้อยางเรเดียมค่อนข้างที่จะมีการเกาะถนนที่น้อยกว่ายางแบบสลิกอย่างแน่นอน ซึ่งเมื่อมีปัญหาการเกาะถนนที่สู้ยางแข็งไม่ได้ จึงทำให้บริษัทผู้ยางผลิตเหล่านี้จึงออกแบบยางเรเดียมที่สามารถนำมาใช้การแข่งขันได้ โดยยางประเภทนี้จะถูกเรียกว่าเรเดียมสลิก ซึ่งเป็นความจริงการสร้างยางลักษณะนี้ก็แทบไม่แตกต่างจากยางเรเดียมทั่วๆไป โครงสร้างยังเหมือนเดิม แต่จะมีการออกแบบเนื้อยางให้มีความเหนียวหนึบกว่าเดิม และหากใช้ในรูปแบบการแข่งขันอย่าง drag หรือ circuit ลักษณะของยางเรเดียม slick แบบนี้แน่นอนว่า หากนำมาใช้ในวงการแข่งขัน ก็ต้องเลือกให้เหมาะกับการนำไปใช้บางตัวทำเพื่อ circuit และบางตัวก็ทำมาใส่กับ drag โดยเฉพาะ